ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ปัญหาที่ ตั้งขึ้นไว้ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม คือมีคนประเภทหนึ่ง หรือ หลายๆประเภทละ บอกว่าในศาสนานั้นก็มีไว้สำหรับคนบางกลุ่ม แต่คนอีกหลายๆกลุ่มเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ เรื่องศาสนา เพียงแต่ว่าเราปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคม กฎกติกาของสังคมกฎหมายว่าอย่างไร ระเบียบในการ ปกครองสังคมนั้นเขามีไว้อย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้น เท่านี้แหละ ก็เป็นอันว่า จบแล้ว เรื่องศาสนานี่ไม่ ไม่จำเป็น นี่เขามีความเห็นอย่างนี้ เพื่อนของ ผู้บรรยายเนี่ยอยู่แคนาดาคือต้องขออนุญาตนะคือท่านพระมหาสุภาท่านเคยไปอยู่แคนาดา เขาบอกว่า โบสถ์คริสต์ในปัจจุบันนี่เด็กในสมัยปัจจุบันนี่ไม่อยากจะเข้าแล้ว ต้องมีกติกาอย่างโน้นกติกาอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่า ศาสนานี้ทำให้มีการรบกัน ที่ทะเลาะกันเบาะแว้งกันก็เพราะมีเรื่อง การขัดแย้งทางศาสนา เพราะฉะนั้น ศาสนาจึงเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องมี ก็ได้ อยู่ตามกติกาตามกฎหมายของบ้านเมือง ก็สามารถ อยู่ได้แล้วนี่ เขามีความเห็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้น โบสถ์คริสต์ในแคนาดาบางหลังเนี่ยอันนี้ตาม การกล่าวของท่านมหาสุภาท่านบอกว่า ขายให้ชาวพุทธ ขายให้ชาวพุทธพอตกกลางคืนนี้เราจะต้องปีนไปเอาไม้กางเขนลงอันนี้ก็ต้องขอ ขออภัยท่านที่เป็น คริสตศาสนิกชนนะอันนี้ท่านมหาสุภาท่าน เอ่อเล่าให้ฟัง ทีนี้มาดูในเมืองไทยในเมืองไทยนี่ ผู้ที่กำลังออกอากาศอยู่นี้คือพระมหาบุญล้อมสุปญฺโญเนี่ย กำลังไลฟ์สด นี่เคยไปพบด้วยตนเองที่พุทธมณฑลสายสี่ นะ กำลังฉันเพลอยู่ดีๆโยมถวายอาหารเพลเสร็จ กำลังจะฉันก็มีโยมท่านหนึ่งบอกว่าท่าน ศาสนาพุทธนี่ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ศาสนาไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้พวกผม พวกผมนี่ทำตามกฎกติกาของสังคมทำตามกฎหมาย ก็จบแล้ว ไม่จำเป็นจะต้อง มีศาสนาไว้ทำไม นี่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายต้องทำความเข้าใจให้ดีนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสังคมจริงๆ อันที่จริงนี่ศาสนาเนี่ย ก็เป็นเรื่องของกติกาของสังคมเช่นเดียวกันเป็นวิชาครองชีพ วิชาครองชีพนั้นก็คือวิชาดำเนินชีวิต เรามีวิชาชีพ ก็เหมือนกับมีหอกมีดาบ มีอาวุธ แต่ถ้าไม่มีวิชาครองชีพ คือวิชาที่ว่าด้วย ควรทำไม่ควรทำ แล้วเราจะอยู่ในสังคมได้อย่างไรล่ะ อันนี้ คือความจริง เพราะฉะนั้น กติกาในสังคมทั้งหลายเราจะเรียกว่าอะไรก็ตามทีจะเรียกว่ากฎหมายหรือจะเรียกว่าศาสนาจะเรียกว่าอะไรก็ตามที แต่ว่าเรื่องศาสนานั้นเป็นเรื่องกติกาทางสังคมที่ ซึมลึกอยู่ในจิตใจ ของคน ซึ่งไม่ต้องใช้กฎหมายบังคับ อันนั้นเป็นการกฎหมายบังคับนี่ ก็เป็นเรื่องของสังคม ที่ว่าด้วย การบังคับทางกายเสียส่วนใหญ่ทางกายทางวาจาแต่ว่าเรื่องกฎหมายนั้นเป็นจิตสำนึกในทางจิตใจ ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรดีทำอะไรไม่ดีทำ ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรไม่ดีก็ไม่ทำอะไรดีทำนั่นอะไรควรทำไม่ควรทำนั่นเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้ คนบางกลุ่มเขาบอกว่า ศาสนาไม่จำเป็นเป็นเรื่องยุ่งยากทำตามกฎหมายบ้านเมืองกติกาของทางบ้านเมืองก็ เรียกว่าเพียงพอแล้ว อันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของการบังคับตามกฎหมายแต่ว่าเรื่องทางศาสนานั้นเป็นเรื่องของ จิตสำนึกทางจิตใจความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันความเมตตาความรักความกรุณา ความสงสารเอื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่เป็นเรื่องทางจิตใจ แล้วเรื่องทางจิตใจที่ว่าด้วยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนี้ เราจะเรียกว่า ศาสนา หรือรังเกียจคำว่าศาสนาจะตั้งชื่ออื่นก็ได้ ขอโทษจะตั้งชื่อว่าครกกระบักสากกระเบือ ก็ไม่มีใครว่าอะไรจะตั้งชื่ออื่นก็ได้ แต่นั่นคือกติกา ที่มีอยู่ในจิตใจมนุษย์ว่าควรทำไม่ควรทำ นั่นเป็นเรื่องของ ศาสนา นะเราจะไม่เรียกศาสนาก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเขารังเกียจเขาบอกศาสนาทำให้ฆ่ากันทำให้รบกัน ทำให้เกิดการขัดแย้งกัน ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเรียกศาสนาก็ได้เรียกอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่ากติกาที่ว่าด้วยวิชาครองชีพ ให้ดำเนินไปสู่เป้าหมายที่มีความสุขสงบ มีความเอื้ออาทรมีน้ำจิตน้ำใจ ที่ดีต่อกันนะ เราจะตั้งชื่ออย่างอื่นก็ได้อะ อันนี้ ก็เกิดขัดข้อง <coughs> ทางเทคนิคเล็กน้อย ท่านจะตั้งชื่ออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ เรื่องศาสนานั้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น คุณจะไม่ใช้คำว่าศาสนาก็ได้เพราะความรังเกียจของคุณ จะตั้งชื่ออย่างอื่นครกกระบักสากกระเบือหรืออย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าอะไร เพราะตัวศาสนาจริงๆก็คือ จิตสำนึก ที่เป็นวิชาครองชีพ อาตมาก็อยากจะ ยกตัวอย่างโรงเรียนสัตยาศัยของดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายเนี่ย เขาสอนคนให้เป็นคนดีก่อน เมื่อเป็นคนดีแล้วคราวนี้จึงให้วิชา อื่นๆวิชาในการ เลี้ยงชีพแต่ก็ให้วิชาครองชีพให้เป็นคนดีให้ได้ก่อน เมื่อเป็นคนดีได้แล้วนี่เขาจะรู้ว่า อะไรควรทำ อะไร ไม่ควรทำ นี่อันนี้ก็ลักษณะก็คล้ายๆกับแถวปฐมอโศกนั่นแหละ เขาให้เป็นคนดี มีศีลธรรมเป็นคนดีก่อนต่อจากนั้นจึงให้เรียนมหนึ่งมสองมสาม เพื่อนของผู้บรรยายเอง นั่น ก็ ทำงานที่มหามกุฏ ราชวิทยาลัย เหมือนกัน เขาออกทุนให้ ญาติโยมทำโรงเพาะเห็ดทำอาชีพต่างๆ ตั้งใจจะให้เขาได้ อยู่ดีกินดี แต่แล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จทำไม เพราะเหตุไม่สำเร็จหรือยังไงไม่เจริญงอกงามหรือยังไงไม่มีตลาดหรือยังไง ก็มีตลาดอยู่ แล้วก็เพราะเหตุก็ได้ผลดี แต่ว่าความประพฤติของคนไม่ดี พอได้เงินแล้วก็ไปหาเที่ยวก่อนไปหาเมาก่อนไปหาสมเลเทเมาก่อนเสร็จแล้วก็ หมดทุน นี่แหละเรียกว่าวิชาศาสนา ไม่ได้ให้เขาก่อน ให้เขารู้อะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันเอาขยัน ทำการทำงาน แต่ว่าอารักขสัมปทาไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะข้อที่สามนี้กัลยาณมิตรตาก็คือ คบเพื่อนที่ดีงามเพื่อนที่ดีงามก็คือบัณฑิตผู้มีความรู้ เพื่อแนะนำสั่งสอนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำและข้อที่สี่ก็คือ สมชีวิตา เลี้ยงชีพ ให้พอเหมาะสมแก่ทรัพย์ที่หามาได้ ไม่พยายามไม่เสียเกินได้ไม่จ่ายเกินมี รู้จักมีความพอดี นี่เท่านี้แหละคือค่าอาหารการกินเนี่ย ไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ แต่ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูกิเลสตัณหาความทะยานอยาก ตรงนี้มากมายมหาศาล ผู้บรรยาย ไปบิณฑบาตข้างวัดบวร ก็พูดเรื่องนี้แหละ ให้โยมใส่บาตรฟัง โยมว่าท่านพูดถูก ภรรยาของผมนี่ คือบ้านของผมนี่มี สามชั้น เฉพาะเสื้อผ้าภรรยาของผมนี่หมดไปแล้วชั้นหนึ่งนั่นแหละ บางทีก็หมดไปโดยใช่เหตุนะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่า จ่ายเกินตัวไหมกินอยู่เกินอะไรได้ใช้จ่ายเกินฐานะ วิ่งตามตัณหานี่ มันไม่จบหรอก เราจะต้อง คิด อย่างที่ผู้บรรยายว่าเนี่ยคิดแล้วก็นำไปทำค่าอาหารการกินไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูกิเลสตัณหาความทะยานอยากอยากโน่นอยากนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ ในที่สุดก็เลยไม่พอกินไม่พอใช้พอเข้าตลาดอันนู้นก็ดีอันนี้ก็สวย นี่ก็อยากจะนำมาใช้ทั้งที่ว่าของในบ้านนี่ ก็มีเยอะแยะมากมายก็ยังเอามาอีกมาเกะกะเต็มบ้านเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ต้อง คิดอยู่นะ กินอยู่ไม่เกินรายได้ใช้จ่ายไม่เกินฐานะ ชีวิตจะได้ไม่ขรุขระเดือดร้อน พยายามไม่เสียเกินได้ไม่จ่ายเกินมี รู้จักมีความพอดีชีวิตนี้ก็มีความสุขได้ คือบางสิ่งบางอย่างนี่ไม่ต้องดีที่สุดอยู่กับมันได้ก็สุขใจ นี่เราคิดอย่างนี้ถ้าเราวิ่งตามกิเลสตัณหาเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่พอเพราะฉะนั้นในเรื่องศาสนาเนี่ย ที่เราเอามาสอนกัน ก็เพื่อให้ดำเนินชีวิต แบบ มีความจำเป็นต่อชีวิตจริงๆเป็นแบบเรียบง่ายไม่เรื่องมากก็ไม่มากปัญหาและที่เรามากปัญหาก็เพราะว่าเราเราเรื่องมาก ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูกิเลสตัณหานี่มากมายมหาศาล ท่านทั้งหลายที่มีความเข้าใจว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นท่านลองคิดดู ตามที่ผู้บรรยายได้บรรยายมานี้ ว่า ตกลงศาสนามีความจำเป็นใช่ไหมคุณจะรังเกียจคำว่าศาสนาคุณจะตั้งชื่ออื่นก็ได้ไม่ว่าอะไร อย่างอื่นนั้นสักว่าเป็นชื่อประกอบเท่านั้นเอง รังเกียจศาสนานักบอกว่าศาสนาทำให้เกิดความแตกแยกกันทำให้มีความคิดแตกแยกกันทะเลาะกันเบาะแว้งกัน ที่รบราฆ่าฟันก็เพราะเรื่องศาสนานี่เป็นส่วนใหญ่ คุณจะไม่ตั้งชื่อว่าศาสนาก็ได้อันที่จริงศาสนานี่ สอนให้เป็นคนดีแต่ว่าคนเนี่ย เอาไปทำไม่ดีเอง เรื่องของเรื่องแล้วก็มาอ้างอ้างโน่นอ้างนี่อ้างพระจงพระเจ้า พระเจ้าก็ ปวดหัวนะก็ต้องขออภัยนะ มีพระเจ้าที่ไหนบอกว่าพวกแกนี่นะ ที่นับถือข้าเนี่ยนะ นะ ถ้าเกิดความเห็นไม่ลงรอยกันให้ฆ่ากันนะให้ทำร้ายกันนะ ดังที่ท่านทั้งหลาย ได้รู้อยู่แล้ว ว่าที่ เขตโน้นเขตนี้นะนะแล้วก็อ้างพระเจ้าเท่านั้นนะ คนละนิกายก็เอาแล้ว อืมอันนี้ก็ต้องขอโทษนะที่ต้องพูดอย่างนี้ เราไม่เห็นใจพระเจ้าหรือยังไงเนี่ยพระเจ้านี่คงจะ ปวดหัวเอาต้องขอโทษนะ ว่าเออลูกหลาน ข้าไม่ได้สอนอย่างนี้สักหน่อยเนี่ยข้าสอนให้สามัคคีกันให้รักกัน ให้เมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแต่ทำไมพวกแกนี่มาฆ่ากันมาทำร้ายกันแล้วมาบอกว่า เพื่อ ฆ่า นี่ ก็ลองนึกดูสมมติว่าตัวเราเนี่ยไปเกิดเป็นพระเจ้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าลูกหลานนี่ทำถูกไหม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่กำลังสดับตรับฟังเนี่ย รวมความแล้วก็คือศาสนาเนี่ย สอนให้เป็นคนดีนะสอนให้เป็นคนดีคุณจะเรียกศาสนาหรือไม่เรียกศาสนาจะเรียกอะไรตั้งชื่อเอาเองใหม่ตามที่ตัวเองชอบ ก็ไม่ว่าอะไร นะเอาเป็นว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มีอะไรสงสัยจะถามเข้ามาในรายการก็ได้นะตอนนี้กำลังไลฟ์สด ซึ่งจะใช้เวลาคง คงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงละกระมังอ้าวก็ต้อง ต้องบอกอย่างนี้แหละเกินหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเลยเวลาเพลนะก็คงจะใช้เวลาอีก ประมาณสักสิบห้านาที ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ลอง โทรเข้าในรายการเออคงจะโทรไม่ได้เอาเป็นว่า แชทเข้ามาก็แล้วกันแล้วถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เป็นยังไง ทีนี้เรามาถึงที่ว่าแล้วพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ที่ไม่เคยฆ่าสัตว์กินแต่หญ้า ไม่เคยไปทำร้ายใครเนี่ยอย่างพวกช้างม้าวัวควายอะไรอย่างนี้จัดว่า เขามีศาสนาไหมเขามีศีลไหม อันนี้ไม่จัดว่าเขามีศาสนาเขามีศีลแต่เขาเป็นโดยธรรมชาติของเขาคือการในการที่จะ มีศาสนามีศีล นั้นจะต้อง รู้จักลักษณะของศีล มีเจตนามีความตั้งใจ มีความตั้งใจ ในการที่จะรักษาศีลทีนี้วัวควายเนี่ย ไม่รู้ว่าศีลนี้มีลักษณะอย่างไรไม่ได้มีเจตนาในการที่จะรักษาศีล เพราะฉะนั้นวัวควายก็จึงไม่ชื่อว่ามีศาสนา ไม่ชื่อว่ามีศีลอย่างก้อนอิฐก้อนหินนี่ก็อยู่ตามธรรมชาติของเขาเราจะบอกว่าเอ๊ะก้อนอิฐก้อนหินก็ไม่เห็นไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดลูกเมียใครไปโกหกใครไปดื่มเหล้าที่ไหนเพราะฉะนั้นก้อนอิฐก้อนหินก็ชื่อว่ามีศาสนาใช่ไหม อันนี้ไม่ถูกต้องนะ ในการที่จะมีศาสนานั้นจะต้องมีเจตนามีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆนะอย่างรักษาศีลเนี่ยต้องมี ลักษณะของการรู้จักศีลคืออะไร นะ ศีลคืออะไร แล้ว การที่จะรักษาศีลได้นั้นจะต้องทำแบบไหนคือจะต้องมีเจตนาในการปฏิบัติไม่ใช่ว่าก้อนอิฐก้อนหิน ก็ มีศาสนามีศีลได้เด็กที่เกิดใหม่นี่ จะบอกว่ามีศีลก็ไม่ได้ ก็เป็นธรรมชาติของเด็ก จะบอกว่าเด็กไม่เคยไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ ไปประพฤติผิดในกามไปพูดโป๊ปดมดเท็จใคร อ้าวก็อย่างนั้นก็จริง แต่ว่า เด็กยังไม่รู้จักคำว่าศีลคืออะไร แล้วไม่ได้มีเจตนาในการงดเว้นอะไรเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเด็กมีศาสนาไม่ได้ นี่แหละท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เราต้องเข้าวัดเข้าวาเนี่ยมีปัญหาชีวิตสงสัยเกี่ยวกับเรื่องหลักคำสอนเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างมาน้อยๆเรื่องศีล เรื่องศาสนาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเข้าวัดเนี่ยมีปัญหาชีวิตอะไร ก็ เข้าไปในวัด เข้าไปในวัดแล้วเข้าไปไหนอ่ะไม่ใช่ว่าเข้าไปมีปัญหาชีวิตอ้าวเข้าไปถวายสังฆทานโน่นนี่ พระก็รับแล้วก็ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเราก็กรวดน้ำเสร็จกลับบ้านโง่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในการเข้าวัดเนี่ยเราจะต้องเข้าไป เพื่อไปหาท่านผู้รู้ ถามตัวเองสักนิดว่ามีปัญหาชีวิตอะไรที่เข้าไปในวัดไม่ใช่ เอ อาร์ ก็ถวายสังฆทานถวายสังฆทานอยู่นั่นแหละ เออเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ได้มาทำอะไรเราสักหน่อยเราก็ไปโทษเจ้ากรรมนายเวรเจ้าโน่นเจ้านี่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก โอ้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเขานั่นเขาเป็นพระพระแปลว่าผู้ประเสริฐ เมื่อเป็นผู้ประเสริฐแล้วเขาจะทำอะไรแล้ว นะ ดีไม่ดีนี่เขาก็จะบอกว่าโอ้มนุษย์พวกนี้นี่มาโทษข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนู่นนี่โอ้ ลัคนาราศีเป็นแบบโน่นแบบนี้ข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนั่นแหมพวกมนุษย์พวกนี้น่ารำคาญจริงๆ เนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ต้องเข้าวัดอย่างผู้มีปัญญานะ เข้าไปแล้วไปเห็นพระไปเห็นพระนี่นายมงคลบอกว่าสมณานัญจทัศนังการเห็นพระเป็นมงคล แต่ไม่ใช่เห็นเฉยๆนะโอ้เห็นเฉยๆเห็นพระเป็นมงคลงั้นพวกหมูหมาเป็ดไปกระรอกกระแตมันก็เห็นพระเหมือนกันมันก็เป็นมงคลสูงสุดเอตมังคารมุตตมัง อย่างนั้นหรือเปล่าไม่ถูกต้องนะ อืม การเห็นพระจะเป็นมงคลจะต้องมีโอกาสได้ธรรมสากัจฉา หรือธรรมัสสวนังคือ มีโอกาสได้ฟังธรรมจากท่าน ได้สนทนาธรรมจากท่านแล้วก็นำปัญหาในสิ่งที่เรามีความสงสัยในความทุกข์ที่เรามีมีอะไร นั่นแหละเข้าวัดได้ถูกต้องไม่งั้นก็จะไปเห็นลูกหลานชาวบ้านนุ่งเหลืองห่มเหลืองเฉยๆ ดีไม่ดีก็ เราก็ไปหา หาอะไรก็ไม่รู้ เออาก็จะไปถวายสังฆทานอยู่นั่นแหละ นะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรโน่นนี่หมอดูหมอดูบอกทำนายทายทักว่าเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังทำโทษ โอ้เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยสักหน่อยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ปัญหาที่ต้นทางรู้จัก ปัญหารู้จักเหตุเกิดนี่เหตุเกิดตรงนี้แหละต้นทางตรงนี้เหตุเกิดจากอะไรสมุทัยตรงนี้ รู้จักปัญหารู้จักเหตุเกิดปัญหารู้จักวิธีดับปัญหาแล้วเราก็จะไม่มีปัญหาก็เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเข้าวัดเข้าเข้าให้ถูกนะ เข้าไปหาบัณฑิต เข้าไปหาพระผู้รู้เยอะแยะไป ทีนี้เราก็มาคิดแต่เพียงว่าเออเดี๋ยวท่านจะลำบากไปหาพระนี่จะต้องเอาโน่นเอานี่ไปถวาย โอ้ อย่าไปคิดอย่างนั้นโน่นไป ที่โน่นก็ได้เอา ที่วัดชนะสงครามคณะแปด ไปหาพระมหาบุญล้อมมีปัญหาอะไรถามเลย ไม่ต้องเสียเงิน นะไม่ใช่ว่าเออจะต้องโน่นนี่ไปถวายท่านขนาดนู้นขนาดนี้ แหม บางทีต้องไปตั้งค่าครูหมื่นหนึ่ง เออโยมที่จอมทองนี่หมดไปเท่าไหร่หมดไปสองแสนและโยมที่จอมทองก็บอกอาตมาว่ามีโยมอยู่ข้างๆนะ นั่นน่ะ มีพระมาจากไหนไม่รู้ทำทีเป็นมาขอนอนคืนหนึ่งเพื่อเพื่อจะดูเจ้ากรรมนายเวร ทำเป็นชะเง้อชะแงว่าเออโยมนี่นะ กำลังมีเจ้ากรรมนายเวรจะเล่นงานเนี่ยเดี๋ยวอาตมาขอนอนพักสักคืนหนึ่ง เพื่อจะได้พูดคุยกับเจ้ากรรมนายเวรว่าจะต้องทำยังไง ปรากฏว่าโยมข้างๆหมดไปสามล้านเออโยมที่เล่าให้อาตมาฟังนี่หมดไป สองแสนโอ้เวรกรรมจริงๆพระประเภทนี้ก็มีด้วยอาจจะไม่ใช่พระจริงเขาเป็นพระต้มๆแหม เขาก็เห็นว่านุ่งเหลืองห่มเหลืองก็เลยเชื่อตามนั้น เอาเอาเป็นว่าในเรื่องศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องของวิชาครองชีพนะ วิชาครองชีพ เพื่อให้ท่าน สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความปกติสุข คู่กับวิชาเลี้ยงชีพ ที่ท่านไปทำงานได้เงินเดือนเงินเดือนเป็นขนาดนั้นขนาดนี้นะ แต่ถ้าท่านไม่มีวิชาครองชีพนี่ ท่านก็ทะเยอทะยานทะเยอทะยานมากไปไม่ได้ดังใจก็ไปหา ขอรับชงรับชั่นอย่างโง่นอย่างงี้ก็ประสบความเดือดร้อนทั้งตัวเองวงตระกูลชื่อเสียง ลูกเมีย เออแต่ถ้าเรามีวิชาครองชีพอยู่ เราก็จะดำเนินชีวิต ตามอัตภาพหมายความว่า เราพยายามไม่เสียเกินได้ไม่จ่ายเกินมีรู้จักมีความพอดี ชีวิตนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราวิ่งตามตัณหาเนี่ยชีวิตก็จะมีปัญหาตลอดไปนะ อืมเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่ตั้งจิตตั้งใจ ฟังรายการไลฟ์สดอยู่นี้ เชื่ออาตมาเองก็รีรออยู่นาน ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเอ้ก็ยังก่อนนะ อ้าวตอนนี้ก็พันกว่าแล้วก็จะ ไลฟ์สดทุกๆวันนะ ประมาณสัก สี่โมงนะสี่โมงครึ่งก็จะไลฟ์สดละ แล้วก็กลางคืนนี่ประมาณสองทุ่มนะ ทุกๆวันขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ตั้งจิตตั้งใจ ดูรายการสดมีปัญหาอะไรก็สามารถแชทถามในรายการนี้ได้ นะ ผู้ที่กำลัง รายงานอยู่นี้ตามปกติแล้วก็ออกอากาศสถานี หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า พุทธมณฑล ทุกเสาร์อาทิตย์สามทุ่ม แต่ในนั้นจะพูดยาวนะนะ พูดยาวออกสดเหมือนกัน ประมาณห้าสิบกว่านาที ซึ่งก็ได้อัปโหลด ลงใน YouTube ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เรื่องแต่รู้สึกจะยาวนะ อืมทีนี้ในการที่จะไลฟ์แบบเห็นหน้าเห็นตาได้ยินเสียงอย่างนี้ด้วยก็ สถานที่แห่งนี้ TikTok แห่งนี้ก็เป็นแห่งแรกเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ติดตามใน ทุกๆวันนะถึงไม่จะเป็นจริงก็จะไม่หยุดละ วันธรรมดานี้ก็ตั้งแต่สี่โมงครึ่งไปก็ไปถึงเราห้าโมงครึ่งอันนี้ยกเว้น ไม่ติดฉันเพลนะ แล้วก็ในวันเดียวกันนั้นประมาณสักสองทุ่มนี่ก็จะ ไลฟ์สดให้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ฟังก็เตรียมปัญหาเอาไว้นะเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางศาสนา เกี่ยวกับเรื่องคำสอนต่างๆก็สามารถ ถามเข้ามาในรายการนี้ได้ผู้ตอบนี้ก็จะตอบสดๆวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลา ได้เวลาเพลแล้วล่ะก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอเจริญพร